เอาละครับตัดกลับมาที่เรื่องคดีเจนุช คดีเจนุช
กรศศิไม่จบง่ายๆนะดูเหมือน
คดีเจนุช
ใช่ค่ะ
ชักบานปลาย
ใช่ค่ะ
คดีเจนุช
กรศศิบัวแย้มหลายคนบอกจำชื่อนี้แม่นเลย
เจนุช เป็นใครพริตตี้ขายรถ
ค่ะ
จบปวส.บัญชีจากโรงเรียนพาณิชย์ในราชบุรี
ค่ะ
วันดีคืนดีได้เป็นตำรวจติดยศในสิบ
ค่ะ
วันดีคืนดีได้เป็นนู่นเป็นนี่
เยอะแยะมากมาย
ในกรรมาธิการตั้งแต่สมัยสนช.เรื่อยมาจนกระทั่ง ยุคปัจจุบันก็คือ วุฒิสภา
ค่ะชุดปัจจุบัน
เป็นสาวสวยน่าอิจฉา เพราะลมใต้ปีกของเธอนั้น บิ๊ก
ค่ะ
1 สว 1 พลตำรวจเอกและอีก1พลเอกเป็นลมใต้ปีก ที่อุ้มเธอให้ได้เป็นตำรวจและให้ได้มีชื่อไปช่วยราชการที่ภาคใต้ และให้ได้ มีชื่อไปเป็นนู่นเป็นนี่ในกรรมาธิการคณะต่างๆ
โอ้หลายชุดนะ
ของสนช.และของวุฒิสภา
ค่ะ
สังคมอาจจะโฟกัสเฉพาะเจนุช กรศศิบัวแย้มเพียงคนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจริงๆเขาโฟกัสแค่คนเดียวค่ะเพราะเป็นประเด็นเป็นคู่กรณี
แต่ด้วยความเคารพนะในกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทน คณะกรรมการชุดที่ตู่ใหญ่เสรีพิสุทธิ์เตมีเวทเขาเป็นประธาน
ค่ะ ไม่จบคนเดียว
เขา จ่อที่จะเช็คบิลเพิ่มอีก2เด็กเส้นนะ
ค่ะไม่ใช่คนเดียวนะ
เอากันอย่างนี้เอากันอย่างนี้เอากันอย่างนี้ เราย้อนกลับไปดูคำสั่งแต่งตั้งที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ประจำกรรมาธิการ การกฎหมายของสนช.สภานิติบัญญัติแห่งชาติสมัยเมื่อปี 2561 อีกสักครั้งสิครับ
ใช่ค่ะเป็นคำสั่งที่ 3/2561 ค่ะ
โฟกัสเข้าไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะเพื่อให้
สัง คมอาจจะโฟกัสเฉพาะชื่อเดียวก็คือกรศศิบัวแย้ม
ใช่ค่ะ
แต่วันก่อน พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
บอกว่า ชื่อที่สอง
ชื่อ
มัลลิกาแสนภักดีก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่จะต้องเช็คบิลที่จะต้องตรวจสอบ
อ้าวไม่ใช่ชื่อเดียวแล้วไม่ใช่กรศศิแล้วมีมาริกามาอีกคนนึงละ
มีมัลลิกาแสนภักดีโผล่เข้ามาอีกหนึ่งคน
เพราะ
<laughs>
มันอยู่ในคำสั่งไงเห็นไหมคะในกรอบสีแดงนั่นเลยค่ะโดนทั้งคู่ค่ะ
แต่ด้วยความเคารพนะแต่ด้วยความเคารพนะ
ค่ะ
แต่ด้วยความเคารพนะเท่าที่ผมทราบมาเนี่ย
ค่ะทราบว่า
กรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎร ของตู่ใหญ่ของเสรีพิสุทธิ์
ค่ะ
ที่เขาจะจ่อเช็คบิล ไม่ใช่แค่คนเดียวก็คือมัลลิกาแสนภักดี แต่ว่ากันที่จริง ที่เขาจ่อจะเช็คบิลเพราะ รูปเรื่องมันเหมือนกับกรณีของเจนุชเลย
อ้าว
เขาจะจ่อเช็คบิลอีก2คนด้วยกัน
ค่ะ
อีก2คนด้วยกัน
นี่จ่อเช็คบิลอีก2 เด็กเส้น
มัลลิกาแสนภักดีคนนี้เป็นนักธุรกิจหน้าฉากเป็นนักธุรกิจ
ค่ะ
คนนี้ ตู่ใหญ่เอ่ยชื่อเอ่ยถึงคนนี้ ก็ ไม่แพ้เจนุช กรศศิบัวแย้ม
ค่ะ
ดังนั้น ต้องมีการตรวจสอบต่อไป
หมายถึงตู่ใหญ่จะตรวจสอบนะ
ตู่ใหญ่พูดแค่นี้ใช่ไหม แต่แหล่งข่าว กล่าวว่าแหล่งข่าวในกมธ.ปปช. กล่าวว่า
ให้ข้อมูลเพิ่ม
ไม่ใช่แค่มาริกาแสนภักดียังมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เขาจะตรวจสอบที่เขาจะเช็คบิล
เป็นใคร
เรียกกันในยุทธจักรว่าเจ๊ตุ
เจ๊ตุเจ๊ตุคือใคร
เนี่ยเป็นเจ้าของบ่อนเขมร
อ๋อ
แต่ว่ากันที่จริงนะ เจ๊ตุเนี่ยเช็คไปเช็คมาเธอเนี่ย ก่อนจะมาเป็นเจ้าของบ่อนเธอเป็นเมียเจ้าของบ่อนมาก่อน
อืม
ก่อนจะเป็นเมียเจ้าของบ่อนก็เป็นคนทำงานในบ่อนมาก่อน
อ๋อค่ะ
โดยลำดับชั้นจากคนทำงานในบ่อน
มาเป็นเมียเจ้าของบ่อน
เป็นเมียเจ้าของบ่อนและต่อมาก็เป็นเจ้าของบ่อน
และวันหนึ่งก็เป็นเจ้าของเอง
อะไรประมาณนั้น สร้างวีรกรรม อะไรบางประการที่ทำให้ อดีตสามี เจ็บลึกถึงกระดูก
โอ้เหรอ
โอเคสรุปอีกที แหล่งข่าวกล่าวว่า กรรมาธิการปปช.ตู่ใหญ่เป็นประธานที่จะเช็คบิล นอกเหนือจากเจนุช ไม่ใช่แค่คนเดียวมีสองคน
ค่ะ
มาริกาแสนภักดี
นักธุรกิจ
นักธุรกิจและเจตุเจ้าของบ่อนเขมร
ค่ะ อ่ะรอดูต่อไป
โอเค
รอดูต่อไป
มาริกาก็ดีเจตุก็ดีคือใคร
หลายคนสงสัยเป็นใครแล้วมานั่งอยู่ในกรรมาธิการได้อย่างไรมีความสำคัญอย่างไร
ด้วยความเคารพ ด้วยความเคารพด้วยความเคารพ
ค่ะ
เจตุยกยอดเป็นวันพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้ จะมีโปรไฟล์ภาคพิสดาร เจตุเป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างไร
อืม
จากคนทำงานในบ่อนยกระดับขึ้นมา มีที่ทางอยู่ในวุฒิสภาได้อย่างไรตั้งไว้ก่อนนะ
อ่ะตั้งไว้ก่อน
ไปกันที่มาริกาแสนภักดีกันแล้วกัน
อันนี้มีชื่อในคำสั่งถ้าเห็นนะคะลำดับที่2นะคะของการแต่งตั้งก็จะเห็นชื่อนี้ค่ะมาริกาแสนภักดี
นะครับ มาริกาแสนภักดี สาวใหญ่คนนี้โปรไฟล์เธอโอ้โห
เป็นใคร
เฉียบเนียบแน่นโปรไฟล์เธอแน่น
อะไรแปลว่าแน่น
ในทางธุรกิจเธอมีชื่อเป็น
กับ
กรรมการบริหาร
ใช่ค่ะเป็นกรรมการบริหารบริษัท CHD Tour and Event ค่ะ
บริษัทนี้ ในยุทธจักรเขาค่อนข้างคุ้นนะ
ค่ะ
CHD Tour and Event
ทำทัวร์ใช่ไหม
ทัวร์อะไร เจอหน้าจะถามคุณมาริกาแสนภักดี
ทำทัวร์ทำอีเวนต์
บริษัททัวร์เนี่ยมันมีหลายรูปแบบ
ค่ะ
บริษัททัวร์แต่ละบริษัทเขาก็จะ segment ตลาด segment ลูกค้าของเขาไป
ค่ะ
อยากจะรู้ว่าลูกค้าเป้าหมายของ CHD Tour and Event ของคุณมาริกาแสนภักดีก็คือคนกลุ่มไหน
ค่ะ
อยากรู้จัง
อืม
เอาละครับ ในทางธุรกิจนะ
ค่ะ
มาริกาแสนภักดียังเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท
บริษัทลักโปค่ะ
ลักโปร
ลักโปร
ลักโปรในยุทธจักรต้องคุ้นลักโปร
อืม อืม
นอกเหนือจากนี้ต่อไปนี้คือข้อมูลที่รอการยืนยันนะ
มีโปรไฟล์
ว่ากันว่ามาริกาสันภักดียังเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคำถามก็คือเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคนไหนยุคไหน
คนไหน ยุคปัจจุบันยุคอดีตหรือยุคไหน
รอสักครู่ พรุ่งนี้ก็รู้รอสักครู่พรุ่งนี้ก็รู้แต่ถ้าใครรู้ก่อนหมาแก่รีบ
ค่ะ พิมพ์มาบอก
พิมพ์มาบอกด่วนเลย
แหมมีหลายคนรู้ข้อมูลดีนะส่งโน่นส่งนี่เข้ามา
รอยืนยันสักนิดนะครับว่าเป็นที่ปรึกษารมว.วัฒนธรรมยุคไหนใคร
ยุคไหนเอาให้ชัดเอาให้ชัดใครรู้แจ้งมาค่ะ
หรือถ้าเป็นที่ปรึกษายุคของอิทธิพลคุณปลื้มก็ ยืนยันมาสักนิดหนึ่งก็ดี ไม่แค่นั้นครับที่บอกว่าโปรไฟล์เธอแน่นนะ
ค่ะ
มาริกาแสนภักดีเธอยังเป็นประธานนมท8
เป็นหลักสูตรนักบริหารระดับศูนย์ธรรมศาสตร์เพื่อสังคมรุ่นที่8เป็นหลักสูตรการฝึกอบรมนี่แหละและเป็นประธานรุ่นด้วยนะ
องค์กรต่างๆสถาบันต่างๆ เดี๋ยวนี้นะนิยมเปิดหลักสูตรพิเศษ
จัดหลักสูตรอบรม
ไอ้หลักสูตรพิเศษนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายไก่กองทีเดียวคนที่เข้าไปเรียนหลักสูตรพิเศษเหล่านี้นั้น ต้องแย่งกันเข้าไปเรียนนะ
เสียตังค์ด้วยนะ
เสียตังค์เข้าไปเรียนนะเสียกันเป็นแสนกว่าจะได้เรียนนะ
พร้อม แสนสองแสนก็พร้อมเสียไง
เข้าไปเรียนไม่ได้เอาสาระอะไรหรอก เข้าไปเรียนเพื่อจะเอาวิชา เอา connection
เอาวิชา connection ใช่ไหมไม่ใช่วิชาความรู้วิชา connection
เข้าไปเรียนเพื่อที่จะเรียนวิชา
connection
ล็อบบี้ยิส
โอ้เหรอ ซึ่งไม่ได้มีการสอนแต่สามารถมีได้
เข้าไปเรียนหวังจะได้วิชา deal maker
พอละ
<laughs> พอนะพอนะ
ครบละครบละ
ครบนะ ปรากฏว่าโปรไฟล์เธอแน่นเธอสามารถแทรกตัวเข้าไปเรียนหลักสูตรนักบริหารระดับสูง
เป็นประธานรุ่น
ธรรมศาสตร์เพื่อสังคมรุ่นที่
เป็นประธานด้วยนะ
8 ย่อๆของชื่อหลักสูตรนี้ก็คือนมทมทก็คือมหาลัยธรรมศาสตร์นี่แหละ
ค่ะ
นมท8และเธอได้เป็นประธานรุ่นด้วยนะ
ไม่ธรรมดาแสดงว่าต้องมีบุคลิกโดดเด่นมีความเป็นผู้นำสูงถึงได้เป็นประธานรุ่น
ไม่ธรรมดานะ ใจปั้มจ้ะ
อย่าไปพูดสิอันนั้นมันรู้กันอยู่
ประธานรุ่น หลักสูตรพิเศษนะ ร้อยทั้งร้อย ต้องใจถึงใจปั้มแล้วก็ต้องพึ่งได้
ใจถึงพึ่งได้อะ
ถ้าพึ่งได้ทุกเรื่องโอ้โห ยกให้เป็นพ่อประธานรุ่นเลย
อุ้ยเหรอมี
แต่มาตรฐานเนี่ยต้องใจปั้ม
ใหญ่กว่าประธานรุ่นนะพ่อประธานรุ่นเนี่ย
ถ้าใจถึงพึ่งได้ทุกเรื่องยกให้เป็นพ่อประธานรุ่นเลย
อ่ะไม่เท่านั้นยังมีหลักสูตรอื่นอีก
ไม่แค่นั้นครับ มาริกาแสนภักดีเธอ ยังเป็นศิษย์เก่านงส9
ก็คือหลักสูตรนักบริหารงบประมาณระดับสูงอันนี้รุ่นที่9ค่ะเคยอบรมหลักสูตรนี้
สำนัก เดี๋ยวทางด้านสำนักงบประมาณเขาก็จัดหลักสูตรพิเศษกับเขาเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็เยอะนะหน่วยงานต่างๆเขามีหมดแหละ
ไม่แค่นั้นไม่แค่นั้นเอาละครับต่อไปนี้ โปรไฟล์ของเธอยังเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์กรรมาธิการการกฎหมายสนช.สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ก่อนหน้าสนช.
เธอเป็นพร้อมๆกับ กรศศิไง ไอ้คำสั่งสนชสมัยปี 61เขาตั้งสองคนคนแรกก็คือกรกสิก็คือเจนุช
เจนุชไง ชื่อที่สองมาริกาแสนภักดี
คนที่สองชื่อที่สองก็คือมาริกานี่แหละ
โอ้
หลังเลือกตั้ง ไม่มีสนช
ค่ะ
มีสภาผู้แทนราษฎรมีวุฒิสภามาแทนที่ใช่ไหม
สสสว
ปรากฏว่า เธอยังไม่ตกนะกระแสเธอยังไม่ตกนะ
ค่ะ
พ้นยุคสนช มายุคสภาผู้แทนราษฎร
ก็มีตำแหน่ง
เธอก็ยังได้รับแต่งตั้งให้เป็น
เลขานุการประจำกรรมาธิการการศาสนาในสภาผู้แทนราษฎรสสนั่นแหละ
เนี่ยถ้าที่ผมเช็คดูนะ ปรากฏว่ากรรมาธิการการศาสนาสภาผู้แทนราษฎรคณะนี้นะ มีชื่อหมอมโน
ค่ะ
มีชื่อหมอมโนด้วย เนี่ยผมไม่มีโอกาส
ต้องไปถามหมอมโนละ
ได้ต่อสายไปถามหมอมโน
หมอมโนอยู่ชุดนี้ด้วยใช่ไหม
คุ้นเคยใช่ผมเช็คชื่อละ คุ้นเคยกับมาริกาสารภักดีไหมเธอเข้ามาเป็นเลขานุการประจำกรรมาธิการการศาสนาผู้แทนราษฎรนั้นบทบาทของเธอเป็นอย่างไรใครพาเธอเข้าวงการใครพาเธอเข้ามาใครรับรองเธอให้เข้ามาเป็นเลขานุการประจำกรรมาธิการการศาสนา
เดี๋ยวหมอมโนก็โทรหาคุณดนัยเลยนะ
โปรไฟล์แน่นไหมจ๊ะ
<laughs> มีอะไรอยากจะเล่า
โปรไฟล์แน่นไหมจ๊ะ
พอควรค่ะพอควรพอควรพอควร
โปรไฟล์แน่นไหมจ๊ะ อย่างที่กราบเรียนตู่ใหญ่ ขยับ ตรวจสอบอีกสองคน คนแรกมาริกาสารภักดี อีกคนหนึ่งก็คือเจตุ
ค่ะ
มาริกาคือใคร เรียงเรื่องไปตามสมควรเห็นไหมครับโปรไฟล์เธอแน่นนะ ไม่ธรรมดานะ
ใช่ค่ะมีโปรไฟล์เรียกคนมีโปรไฟล์
มีโปรไฟล์เธอแน่นนะ
คนมีโปรไฟล์มีตำแหน่งแห่งหนมีตัวตนในสังคมพอสมควร
เธอมีเพื่อนนัก การเมืองก็เยอะนะโดยเฉพาะทางภาคอีสาน
โอ้ไม่ธรรมดาละ
ไม่ธรรมดา
มั่นใจละทำไมเป็นประธานรุ่น
เจโต ยกยอดเป็นวันพรุ่งนี้ รอติดตามโปรไฟล์เวอร์ชันพิสดารของเจโต ทำไมตู่ใหญ่จ่อจะเช็คบิลเจตุ เจตุมาเกี่ยวอะไรกับเขาด้วย
ใช่แล้ว
หรือเจตุก็มีที่ทางในสนชมีที่ทางในวุฒิสภามีที่ทางในสภาผู้แทน
ในสภาผู้แทนราษฎร
เหมือนกรณี ของเจนุชจึงต้องตรวจสอบที่มาหรือเปล่าไม่รู้
หรือเปล่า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 ต้องรอตรวจสอบนะคะเพราะพลตำรวจเอกเสรีรับรองถ้าได้มีการตรวจสอบก็รับรองตรวจสอบแบบสุดๆไปเลย รอ